สวัสดีครับพบกับวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันพุธที่ 1 กุมภาพันธ์ 2560 นะครับ มาเริ่มที่ BBL นะครับรายงานผลประกอบการไตรมาส 4 นะครับมีกำไรสุทธิที่ 8,300 ล้านบาท ดีกว่าที่ทางฝ่ายคาดนะครับเนื่องจากมีการตั้งสำรองน้อยกว่าคาดโดยกำไรไตรมาสนี้นะครับเพิ่มขึ้น 7.6% year on year นะครับเนื่องจาก BBL สามารถลดต้นทุนดอกเบี้ยลงได้นะครับมีรายได้ค่าธรรมเนียม รวมไปถึงรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยอื่นๆเพิ่มขึ้นประกอบกับมีการตั้งสำรองลดน้อยลงนะครับและเมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ปี 59 นะครับกำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ 2.6% Q on Q เนื่องจากการตั้งสำรองที่ลดน้อยลงมาก ส่วนผลประกอบการปี 59 นะครับอยู่ที่ 31,800 ล้านบาทนะครับลดลง 6.9% year on year ส่วนใหญ่เป็นผลมาจากค่าใช้จ่ายและการตั้งสำรองที่เพิ่มสูงขึ้น ในไตรมาส 4 นะครับ BBL ปล่อยสินเชื่อเพิ่มขึ้นได้ 2.1% Q on Q นะครับเป็นไตรมาสที่ BBL มีสินเชื่อเติบโตสูงที่สุดในรอบปีและทำให้สินเชื่อเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี 58 นะครับเพิ่มขึ้นเป็น 3.9% ส่วนปี 60 นะครับ BBL ตั้งเป้าที่จะปล่อยสินเชื่อเพิ่ม 4-6% โดยสินเชื่อที่เติบโตสูงนะครับคือสินเชื่อรายย่อยที่ตั้งเป้าเติบโต 5-7% BBL สามารถลดระดับ NPL ลงได้เหลือ 3.2% ในไตรมาส 4 นะครับจาก 3.4% ในไตรมาสก่อน ส่วนปี 60 นะครับพยายามจะรักษาระดับ NPL ไว้นะครับแต่ยอมรับว่ามีความเป็นไปได้ที่ NPL อาจจะเพิ่มสูงขึ้นได้อีก และทำให้การตั้งสำรองของ BBL จะยังคงสูงในระดับเดียวกับปี 59 ต่อไป ถึงแม้ว่า BBL จะมีระดับเงินกองทุนที่สูงถึง 19.1% นะครับและเป็นระดับเงินกองทุนชั้นที่ 1 อยู่ถึง 17.2% และการขยายตัวของ BBL ที่ตั้งเป้าไม่สูงมากนักนะครับทำให้มีความเป็นไปได้ที่ระดับเงินกองทุนนี้จะสูงขึ้นได้อีกนะครับ แต่ BBL ไม่มีนโยบายที่เพิ่มระดับเงินปันผลเพื่อลดระดับเงินกองทุนและเพิ่มระดับ ROE แต่อย่างใดนะครับทางฝ่ายคงประเมินการปันผลปี 59 ปี 60 ที่ 6.50 บาท คงประมาณการกำไรปี 60 ของ BBL นะครับไปที่ 35,200 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 10.8% year on year เนื่องจากคาดว่าค่าใช้จ่ายจะลดลงนะครับหลังจากปี 59 BBL มีค่าใช้จ่ายพิเศษจากประมาณการหนี้สิน คงราคาพื้นฐานไว้ที่ 174 บาทนะครับ เมื่อเทียบราคาปัจจุบันไม่เหลือส่วนต่างแล้วนะครับปรับลดคำแนะนำลงมาเป็นถือนะครับจากเดิมที่แนะนำทยอยซื้อนะครับสำหรับ BBL DTAC นะครับกำไรปี 59 นะครับลดลง 65% year on year อยู่ที่ 2,086 ล้านนะครับ เนื่องจากรายได้จากการให้บริการลดลงนะครับจากการใช้งานเสียงต่ำลงหลังผู้บริโภคหันไปใช้งานอินเทอร์เน็ตมากขึ้น ค่าใช้จ่ายโครงข่ายเพิ่มขึ้นนะครับจากจำนวนสถานีฐานเพิ่มขึ้น ค่าเสื่อมตัดจำหน่ายเพิ่มขึ้นนะครับจากการขยายโครงข่ายนะครับทั้งจากโครงข่าย 2,100 เมกะเฮิรตซ์ และโครงข่าย 1,800 และ 850 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ค่าใช้จ่ายในการบริหารเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะการปรับโครงสร้างภายใน ผลขาดทุนจากการจำหน่ายเครื่องโทรศัพท์และชุดเลขหมายเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ด้านประมาณการกำไรปี 60 นะครับทางฝ่ายปรับลดลง 30% นะครับมาอยู่ที่ 2,646 ล้านนะครับ จากการปรับลดประมาณการรายได้นะครับจากการให้บริการในปี 60 ระดับเดียวกับรายได้ในปีก่อน ซึ่งใกล้เคียงกับเป้าหมายของ DTAC นะครับแต่ต่ำกว่าคาดการณ์ของทางฝ่ายเดิมราว 2% ปรับขึ้นคาดการณ์ค่าใช้จ่ายทางการตลาดและการสนับสนุนค่าเครื่องยังอยู่ในระดับสูงนะครับ ปรับขึ้นคาดการณ์ค่าเสื่อมและการตัดจำหน่ายนะครับจากแผนการลงทุนที่ระดับ 17,000 ถึง 20,000 ล้านบาท ยังอยู่ในระดับสูงใกล้เคียงกับปีก่อนหน้า ทางฝ่ายมีความกังวลต่อความเพียงพอของคลื่นในอนาคตนะครับเนื่องจากนโยบายการให้บริการเฉพาะส่วนโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับเทียบกับผู้เล่นรายอื่นที่มีการกระจายธุรกิจไปบ้างแล้ว ค่าเฉลี่ยของอายุคลื่นของ DTAC ค่อนข้างต่ำนะครับเมื่อเทียบกับผู้เล่นรายอื่น ทางฝ่ายยังคงแนะนำขายนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่35 บาทสำหรับ DTAC SGF นะครับจะกลับเข้ามาซื้อขายตลาด MAI นะครับในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับหลังจากปฏิบัติตามระเบียบและข้อกำหนดผ่านเกณฑ์ การขอพ้นเหตุเพิกถอนนะครับโดยบริษัทได้ฟื้นฟูกิจการปรับโครงสร้างธุรกิจพัฒนาบุคลากรนะครับจนผลประกอบการสามารถกลับมามีกำไรต่อเนื่อง ผลประกอบการงวด 9 เดือนนะครับมีรายได้รวม 83 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 82% year on year โดยมาจากธุรกิจสินเชื่อให้กู้ยืมที่มีรายได้รวมเพิ่มขึ้นนะครับ 101% year on year นะครับ โดยเทียบเท่า 82% ของรายได้รวมกำไรสุทธิอยู่ที่ 46 ล้านนะครับเติบโต 217% year on year โดยมี net profit margin อยู่ที่ 55.3% สิ้นเดือนกันยายนนะครับระดับ DE อยู่ที่ 0.03 เท่านะครับขณะที่ส่วนผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 1,453 ล้าน อย่างไรก็ตามนะครับยังมีขาดทุนสะสมอยู่ 500 ล้านบาทนะครับซึ่งบริษัทมีแผนที่จะล้างออกในอนาคต ปัจจุบันบริษัทเน้นให้บริการสินเชื่อผู้ประกอบการรายใหญ่นะครับโดยมีหลักประกันสูงนะครับเกินมูลหนี้ไปมากรวมทั้งเริ่มขยายสินเชื่อเข้าสู่ธุรกิจสินเชื่อรายย่อย ทั้งนี้ในปี 60 นะครับคาดเริ่มเห็นแนวทางในการเติบโตของบริษัทในการรุกเข้าสู่การปล่อยสินเชื่อชนิดต่างๆเพิ่มมากขึ้น Market นี้วันนี้คือมี LPN นะครับ LPN นะครับปรับมาทำโครงการ ขนาดกลางบนมากขึ้นนะครับโดยรุกเปิดโครงการใหม่นะครับ 12,000 ล้านบาท แต่ยอมรับนะครับว่าลดเป้าธุรกิจปี 59 ปี 60 โดยรายได้ปียังลดลงต่อเนื่อง คาดหวังยอดจองปี 60 นะครับกลับมาอยู่ที่ 20,000 ล้านนะครับ ลบจาก 85,000 ล้านนะครับในปี 59 ทำให้มี backlog หนุนรายได้กลับมาที่ 15,000 ล้านบาท คงต้องรอดูว่าการขายปีนี้จะพลิกฟื้นได้แค่ไหนนะครับ แนวโน้มกำไรปี 59 กับปี 60 ยังอยู่ในขาลง ส่วนกำไรปี 61 ยังไม่ชัดเจนนะครับ ราคาหุ้นแพงนะครับ ซื้อขาย PE ที่ 12 เท่านะครับ เทียบค่าเฉลี่ย 8 เท่า ยิวไม่ถึง 4% ราคาพื้นฐาน 8.7 บาทนะครับสำหรับ LPN สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ